วัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาดูว่านไพรใจดำ เห็นข้างห้องเขาบอกเขาปลูกไว้ผมก็เลยมาดูว่าใช่หรือเปล่า นี่ครับ ว่านไพรใจดำ เขาบอกเป็นว่านที่กันภูตผีปีศาจหรือว่า ถ้าอยู่ตามต่างจังหวัด เขาบอกปอบจะกลัวนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นความเชื่อนะ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆลักษณะใบเขา เห็นเขาบอกกินกับ กินกับพวกไอ้ ซุปหน่อไม้ได้นะครับมันจะเป็นแบบเดียวกัน นี่ครับกินได้ครับกินได้แต่เขาบอกว่า พวกปอบพวกผีจะกลัวครับว่านชนิดนี้ นี่ครับลักษณะว่านไพรใจดำ เดี๋ยวจะให้ดู ตรงเง่านะครับนี่เขาปลูกใส่กระถาง เดี๋ยว วันไหนผมก็จะมาขอเขาอยู่ <laughs> ขอไปปลูก สักต้นหนึ่ง เขาบอกการขยายพันธุ์สามารถทำได้โดยใช้เง่าปลูก ชอบดินเหนียวปนทรายนะครับเพื่อนๆระบายน้ำดี แสงแดดพอควรนะครับ คือสรรพคุณทางยาเขาก็แก้ฟกบวมเคล็ดขัดยอกขับลมท้อง ให้ท้องเดินและช่วย ขับระดูเง่าไพรมีน้ำมันหอมระเหยด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับลักษณะเขา ใบกินได้นะครับเพื่อนๆใบกินได้ แต่ความเชื่อแบบสมัยก่อนเขาก็จะบอกว่า พวกผีปอบผีอะไรจะกลัวนะครับนี่ครับ ในด้านความเชื่ออีกอย่างนึงครับเขาบอกว่า ว่านไพรใจดำเป็นว่านคงกระพันชาตรีด้วยนะครับเพื่อนๆนอกจากจะ ผีปอบกลัวแล้วก็เป็นว่านที่ คงกระพันชาตรีการนำมาใช้ในทางคงกระพันชาตรีต้องเสกด้วยคาถา พุทธังเป็นยาธัมมังรักษาสังฆัง หาย ตะหังนะทิโสตัง และก็ นะโมพุทธายะเจ็ดจบนะครับ คำบอกเล่าและจากการ ทบทวนวรรณกรรมพบว่า ว่านนั้นมีมากมายหลายชนิดนะครับเพื่อนๆและคนเฒ่าคนแก่ได้ปลูกกันมายาวนานแล้วนะครับ ซึ่งว่านเกือบทุกชนิดกล่าวขานกันว่ามีประโยชน์ เกือบทุกชนิด แต่การนำมาใช้ประโยชน์ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ บ้างก็ถูกนำมาใช้เป็นสมุนไพร ในการบำบัดรักษาโรคชนิดต่างๆนะครับ บ้างก็ถูกนำมาใช้เป็นอาหาร บ้างก็ถูกนำ มาใช้เป็นเครื่องสำอางความสวยความงาม แม้กระทั่งในทางไสยศาสตร์ ก็ไม่อาจยกเว้นได้ เช่นว่านไพรใจดำนะครับ มีว่านมากมายหลายชนิดที่ได้ ถูกนำมาใช้ในการขับไล่ ผีสางนางไม้โดยเฉพาะว่าน ไฟใจดำ นะครับ ก็จะเนื่องจากเป็นว่านที่สามารถนำมาใช้ในการขับไล่ผีปอบนะครับ อย่างได้ผล ในสมัยโบราณนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ได้นำว่านไฟ ใจดำนี้นะครับ มาขับไล่ผีปอบที่มาเข้าร่างของคนเรา โดยเฉพาะผู้หญิง โดยหมอผี หรือหมอธรรมก็จะใช้ลำต้น หรือใบนะครับของว่านไฟไปตีนะครับ สมมติว่ากำลังเข้าสิงอยู่ก็จะตีและใช้หัว ไปถูตามจุดต่างๆ เพื่อขับไล่ผีให้ออกไปจากตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แต่สำหรับผมแล้วมองว่าเป็นว่านที่ว่าสวยงามอีกแบบหนึ่งแล้วก็เป็นสมุนไพรชั้นดีนะครับใบเขาก็กินได้นะครับเพื่อนๆก็หามาปลูกได้ ปลูกประดับหน้าบ้านได้นะครับก็ฟอกอากาศดีด้วยครับผม อันนี้คือหลักๆที่ว่าสมัยนี้ก็ปลูกไว้เขาก็บอกว่าเป็นว่านที่ การคุณไสยคุณคนด้วยครับแล้วก็ทางเมตตามหานิยมด้วยนะครับเพื่อนๆคือความเชื่อก็ส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นสมุนไพรก็ส่วนส่วนหนึ่งนะครับ แต่หลักๆเรานำมาปลูกประดับไว้ก็ได้สองต่อสามต่อนะครับคือได้ เป็น ว่านที่สวยงามมาประดับด้วยแล้วก็เป็นสมุนไพรด้วย และส่วนความเชื่อก็ต่างหากด้วยครับผมวันนี้ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับขอบคุณครับ